สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel เด้อจ้า เอจะพาทุกคนไปซุปเห็ดเฟียงพี่น้อง ไปซุปแบบแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องน้ำปลาร้านัวๆเลยพี่น้อง เผ็ดๆน้ำปลาร้านัวๆเราไปเริ่มกันเลยเด้อจ้าเราไปเบิ่งว่ามีอิหยังแหน่ไปเบิ่งขั้นตอนที่เอเฮ็ดว่าเอใส่อิหยังแหน่เด้อจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นเห็ดเฟียงเด้อจ้ะพี่น้องเอล้างเรียบร้อยแล้วจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นพริกดิบเอเอาไปกี้ให้หอมเด้อจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้จะเป็นต้นหอมแล้วก็หอมเปรย์จ้า ต่อไปเราไปต้มเห็ดน้ำปลาร้าเลยจ้า ตอนนี้เอเอาน้ำใส่ในหม้อเรียบร้อยเด้อจ้า ต่อไปเอจะใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้ะ จ้าเอจะเอาน้ำปลาร้าลงไปประมาณนี้จ้า ต่อไปใส่เกลือลงไปจ้ะ ต่อไปใส่เห็ดเลยจ้ะพี่น้อง ลงไปเลยแล้วก็ปิดฝารอให้สุกเด้อจ้ะ ปิดฝาหม้อเลยจ้าเดี๋ยวเราไปเปิดเบิ่งเลยเด้อจ้าว่ามันสุกยัง เรียบร้อยนี่จ้ะสุกเรียบร้อยเราไปตำกันเลยจ้า ไปตักใส่ถ้วยแล้วก็ตำเลยจ้ะ จ้าไอ้ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วจ้ะ ควนออกห่วยๆเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปตำกันเลย ต่อไปใส่พริกที่เราย่างไว้จ้ะ เราก็มาตำเลยจ้า ตำให้พริกละเอียด ย่างพริกหอมๆก่อนเด้อจ้ะ ถ้าเราตำแบบบ่ย่างจั่งซี้มันสิบ่แซ่บ ซุปเห็ดแบบเห็ดเฟียงจั่งซี้มันแซ่บพี่น้อง ตำไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ ส่ำนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเอจะขวดพริกออกจ้ะ ขวดพริกออกก่อน นี่ ต่อไปที่ใส่เห็ด นี่จ้ะ เทลงไปเลยจ้ะ อืม สิมาตำเลยจ้ะ ค่อยๆตำเด้อจ้ะ น้ำมันสิกระเด็น นี่ค่อยๆเน็กลงไป เน้นเผ็ดนิดนึงจ้ะ เน็กลงไปเลย บางคนก็บ่ได้มักละเอียดหลายเนาะ แบบพอบุบๆ ก็จะเอา เอก็จะเอาแบบพอปานกลางเลยจ้ะ ละเอียดนิดนึง บางคนก็เอาไปย่าง ย่างหอมๆ มาตำก็ได้จ้ะพี่น้อง แซ่บคือกัน แต่มื้อนี้สิใส่ต้มน้ำปลาร้าเอา เน็กไปเรื่อยๆ ก็พอแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเอขวดอันนี้ออกก่อนเนาะ เอก็สิปรุงรส นี่จ้ะ ปรุงเอก็สิบ่ใส่หยังหลายดอกจ้ะ เอก็สิใส่แค่ผงชูรส นี่จ้ะ ใส่แค่ผงชูรสลงไป นี่จ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ แล้วต่อไปเอก็สิตำอีกจักหน่อย จ้ะ เอก็สิใส่น้ำที่เอต้มมาจ้ะ น้ำปลาร้าต้ม ที่ต้มเห็ดไว้ เอจะบ่ใส่น้ำปลา เพราะว่าเอใส่ทั้งเกลือและน้ำปลาร้าเลยจ้ะ มันนัวอยู่ในนั้นแล้ว นี่จ้ะ เราก็เติมแบบว่าต้องการให้แข็งให้เหลวจั่งซี้ ถ้าเรากินกับข้าวเจ้าเราก็ให้เหลวนิดนึง ถ้าเรากินกับข้าวเหนียวเราก็เอาแข็งๆเลยจ้ะ เอจะเอาน้ำใส่ เพราะว่าเอกินกับข้าวเหนียวอันนี้ นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลย เราก็ค่อยๆใส่ เราก็กะเบิ่งว่าส่ำใดพอดี เดี๋ยวสิลองคนเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะเฮ็ดจะใส่ประมาณนี้ จ้ะ นี่จ้ะกินกับข้าวเหนียว นี่จ้าต้นหอมแล้วก็หอมเปรย์เทลงไปเลยจ้ะ คนให้เข้ากัน จะแข็งๆมื้อนี้จะเอาแข็งๆเออ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเลยจ้ะพี่น้อง เว้าผิดเด้อจ้ะตักใส่ถ้วยนี่จ้ะ สีสันเป็นตาแซ่บบ่จ้ะเอาข้าวเหนียวมาคุ้ยเด้อจ้ะแซ่บแฮงเด้อเนี่ยพู้นน่ะ เรียบร้อยพี่น้องซุปเห็ดเฟียงพี่น้องเบิ่งสีสัน โอ้โหเป็นตาแซ่บแฮงเด้อจ้ะพู้นน่ะ เอาข้าวเหนียวมาคุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ คุ้ยคำใหญ่ๆกินกับผักสดนี่กินกินกับบักเขือจ้ะบักเขือเปราะหรือยอดกฐินจั่งซี้แซ่บแรงพี่น้องเอ้ย ท้ายคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องนู๋เอ๋ Channel แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า